ในขณะที่หลายพื้นที่ประสบปัญหาภัยแล้งนะคะ แต่ว่าบริเวณบ้านที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ตอนนี้ยังไม่ได้รับผลกระทบ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ฝนตกหนักลงมาน้ำก็จะไหลเข้าท่วมทุกปี
ค่ะ
เพราะฉะนั้นกรมชลประทานเขาก็เลยไปเสริมเขื่อนเอาไว้ให้ แต่ปรากฏว่ามันสไลด์ลงมาแล้วก็ไปโดนบ้านชาวบ้าน
อืม
พังเสียหาย ชาวบ้านเขาบอกโอ้โห
ค่ะ
แบบนี้แล้วใครจะรับผิดชอบ ล่าสุดกรมชลประทานเข้าตรวจสอบพนังคอนกรีตป้องกันตลิ่ง ริมแม่น้ำเจ้าพระยา บริเวณสถานีสูบน้ำบางกรวยจังหวัดนนทบุรีแล้วนะคะ จุดนั้นเกิดการทรุดตัวลงยาวกว่า เจ็ดสิบ เมตร เพราะว่ามีการใช้งานมานานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ก็ได้เร่งแก้ปัญหากันเบื้องต้นให้กับชาวบ้านแล้วนะคะ ในขณะที่ชาวบ้านก็ยังคงเป็นกังวลเกี่ยวกับการอยู่อาศัย เพราะว่าบ้านได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์ดังกล่าวค่ะ ทีมข่าว เอ็ม บี ที ของเราก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบติดตามความเสียหายนะคะ ก็พบว่าจุดเกิดเหตุนั้นกำลังมีการนำหินคลุกมาเสริมความแข็งแรงให้กับเขื่อนริมแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งเป็นโครงการปรับปรุงอาคารประกอบประตูระบายน้ำและสถานีสูบน้ำคลองบางกรวย วงเงินก่อสร้าง สามสิบแปดล้านเก้าแสนสองหมื่น บาท ที่มีสำนักงานชลประทานที่ สิบเอ็ด กรมชลประทานเป็นผู้รับผิดชอบ โครงการนี้เป็นการนำหินคลุกมาหนุนมาอุดหลังแนวเขื่อน จากการพูดคุยกับชาวบ้านที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็เป็นหนึ่งในเจ้าของบ้านที่ได้รับความเสียหายจากการทรุดตัวของพนังคอนกรีตเล่าว่า หลังจากกรมชลประทานนำหินคลุกมาเสริมเขื่อนริมน้ำได้เพียงแค่สองวัน ก็เกิดการสไลด์ตัวจนทำให้บ้านได้รับความเสียหาย โดยเฉพาะเสาบ้านเนี่ยเกิดการแตกร้าว ในบางครั้งก็มีลมพัดแรง พอลมมันพัดแรงๆเนี่ยก็รู้สึกได้เลยว่าบ้านมันโยกเยก มีการแจ้งเรื่องให้กับกรมชลประทานทราบความเสียหายแล้ว แต่ยังไม่ได้รับคำตอบชัดเจน และส่วนตัวก็กังวลว่าหากบ้านไม่สามารถอยู่ได้จริงๆ แล้วจะให้ไปอยู่ที่ไหน
อาค่ะ
ชาวบ้านเขาก็กังวลนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่มีแนวทางหรือว่าใครมาให้คำแนะนำเรื่องที่เกิดขึ้นเลย ล่าสุดกรมชลประทานก็แจ้งว่าได้ส่งเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบสถานการณ์ และให้การช่วยเหลือแล้วพบว่าไม่มีผู้ได้รับอันตรายจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้น พร้อมกันนี้ยังได้ทำการติดป้ายประกาศแจ้งเตือนประชาชนที่ใช้เส้นทางสัญจรและเร่งนำชีทพายสร้างแนวกันตลิ่งชั่วคราวบริเวณจุดที่ทรุดตัวไปก่อน เพื่อป้องกันน้ำไหลเข้าพื้นที่อาศัยริมตลิ่งในช่วงที่น้ำทะเลมันหนุน หรือว่าบางวันก็มีฝนตกลงมานะคะ เป็นการช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านค่ะ ส่วนเรื่องของการซ่อมแซมบ้านเนี่ยนะคะอาอาจจะต้องประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะกรมชลประทานก็ต้องเข้าไปดูให้อีกทีนึงเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ